คลิปนี้นะครับเราจะมาสาธิตท่าออกกำลังกายนะครับ โดยท่า Dynamic Clap Push Up นะครับ ซึ่งท่า Dynamic Clap Push Up นะครับก็จะเป็น Body Weight Workout นะครับ ก็คือการออกกำลังกายนะครับ โดยใช้น้ำหนักตัวเป็นแรงต้านนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้นะครับก็จะเป็น pectoralis นะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ เป็นกล้ามเนื้อหลักนะครับ กล้ามเนื้อรองก็จะเป็น tricep นะครับ ต้นแขนด้านหลังนะครับ abdominal นะครับ หน้าท้องนะครับ แล้วก็ shoulder นะครับ ช่วงเดลตอยช่วงหัวไหล่ด้านหน้านะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นคล้ายๆท่า push up เลยครับแต่จะเพิ่มการออกแรงมากขึ้นนะครับ โดยการผลักตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็มาแตะมือนะครับ ซ้ายขวาแตะกันนะครับ โอเค ถ้าเตรียมนะครับ สำหรับคนเริ่มฝึกใหม่นะครับ ก็จะเป็นเอาเข่าวางก่อนนะครับเป็น knee push up ก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผลักลงนะครับ ตอนลงนะครับให้หายใจเข้านะครับ เกร็งไว้นะครับ เกร็งหน้าท้องนะครับผลักขึ้นหายใจออกนะครับ แล้วก็พร้อมกับผลักมือนะครับ มาแตะกันนะครับอึ๊บ เราลงช้าๆลงใหม่นะครับ ลงหายใจเข้านะครับ ขึ้นหายใจออกนะครับ โดยการดันตัวนะครับ ใช้แรงจากอกนะครับ ดันแขนดันตัวขึ้นมาอึ๊บ แตะนะครับ กดสะโพกลงนะครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกขึ้นมาแล้วแตะ อึ๊บ ลงช้าๆนะครับ ขึ้นหายใจออกแล้วแตะนะครับ จำนวนครั้งที่ทำนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 10-15 ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายนะครับ ต่อไปพอยากขึ้นนะครับ เราก็จะเอาเข่าขึ้นนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ พยายามกดสะโพกลงนะครับ เราจะไม่ยกสะโพกขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือว่า แอนเกินไปนะครับ จะทำให้หลังเราได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ พุชอัพลงช้าๆนะครับ พร้อมกับผลักตัวขึ้นมาแล้วตบมือนะครับ ท่านี้จะค่อนข้างหนักนะครับ จำนวนครั้งก็จะลดลงมานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 8-12 ครั้งนะครับ